หลงังจากมากราบพ่อท่านคุยกันเสร็จะจ,ะจ,ะจะพาขึ้นไปข้างบนเพราะว่าอนนี้จะไม่มีกำลังจะหมดกำลังตั้งก่อนมีทำได้เท่าไหร่ตัวงโชดท,ท่านทำอาจจะทำเท่าไหร่็างทีแค่ไอเจอที่ว่าห้าภาพ,ภาพน,น่าจะมาทำให้มันเป็นแบบรูปเิดแบบนล้วแเคเอ่เป็นดีมันดีแบบ อะไรสันติภาพมีราภาพอะไรโนาภาพ,นนบ,พ,าพบุรณะสมรรถภาพแล้วก็ครบอิสรภาพระภาพ,พ,าพสันติภาพสมรรถภาพเพราะมันเป็นอะไรนะที่ประทานหมายถว่ตรงนี้แลนะ้วสุดยอดอ่ฝรั่งเศสเขามีอะไรความสมอภาพ ประการอนภาพสันติภาพเรามีสามอย่าง,างเราเห็นว่าเขาสามอย่างมันไม่เต็ม,มเต็มเขาต้องมัวหรอกแเสมอภาพสันติภาพประการภาพแค่นั้นเรามีอิสระเสะรีภาพก็ <จะ S 2> ไม่คิดถึงอนะ่ะชิ่นสำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเขาเทวนาอยองอิสระ ในส,สร่ภาพาแล้วก็พระรรถภาพพร,พพพรพพะมมพพพอรรภาพก็มีพระราถภาพรัตติภาพสัตติภาพก็มีแต่เขาสมุทภาพมันจะมีสัมพัถภาพบูรณภาพจริงๆและความเสมอหรือเท่ากันทุกอย่างแม้แต่ปรมราลัสองตัวก็ไม,ม่ไม่มีอะไรทา่ากันอะไรสิเกิดสองอย่าง ถ้ามันไม่ไม่ไม่ต่างกันมันก็เป็นอย่างเดียวกันเองพอเกิดสองอยากก่างครับมันก็ต้องต่างกัน้ไาไม่ท่ไม่า้าไมต่างกันมันจะไม่เดินสองได้ไงมันก็ต้องหนึ่งอยน,นี้เห็นไหมที่ไพูดเป็นวาทถาเป็นคำพูดซึ่งสัจจานี้นี่เป็นไปนไม่ได้สัจจานเป็นไปนไม่ได้ พระพุทธเจ้าจร,รู้ว่มีหนึ่งเดียวอยู่คือศูนย์ศูนยทาวอร์ศูนย์นิรันดรไม่มีสอง่ีือลิภานิรันดสหมดศูนย์ศูแล้วก็หมดตายแล้วก็จิตวิญญาณก็แยกขาดเป็นดินน้ฟลมเรียกว่าปฏิญพาเป็นปริรูปสาร สุดท้ายสุดของการทำบริกรามสามารถแยกธาตุจิตของตนเองอย่ญญางตนเองเป็นนิ่งน่าเฟลลไปเลยสูญเลยเออไม่ต้องตายแล้วต้องไปอยู่พระเจ้าหรืออะไรทำเองตัวเองทำเองแต่ใครบอกท่านอา่ะที่ว่าเครื่องปรลาดสภาพตัวใหม่เครื่องที่จะลองไม่ได้ กระจายความหมายแต่ให้พ่ออธิบายวัดบูรณาภาพยังไงอะไรแต่คาหมายที่บ้านทุกๆภาพเลยไม่ไม่บูรณภาพเนี่<ต>น<า>ยเพระาะว่าหมอ,มมอจะลองเนีจะได้เข้าใจว่าเออเจตนาเพร่อท่านเองมีอะไรบ้เอ่อคือมันมีที่และมีการเชื่อมต่อบูรณภาพมีทั้ง ตัวเชื่อมต่อ relative กับมีทั้งบุกับ,บเอ็นเลยโดยอยู่ในตัวของบุรณภาพเนี่ยทีนี้ในผู้ที่ยังมีชีวิตยอยู่มันต้องมีหนึ่งความจบก็ต้องมี ความเชื่อมต่อก็ยังต้องมีแม้ตัวเองจะสูงแล้วตัวเองก็ต้องเชื่อมต่อกับสิ่งที่จเป็นชีวะชีวิตกับมนุษย์กับโลกจนกว่าเราจะตายกายแตกตายตายแตกตายตายสัพเพทาประหมอรณารลางจากตายต่างจัดตายแล้วตัวเองก็สามารถแยกตกาตัวเองเป็นดินน้ำไฟลมไปได้ก็จบเลยที่มีสูง เนเนัเน่น,นไม่มีความเป็นตัวเราอยู่แล้วตัวตนของผู้นั้นจิตวิญญาณของผู้นั้นไม่เหลือชีวามีแต่ซากศพแล้วก็เป็นดินน้ำไฟลมจิตวิญญาณไม่เกิดนั่นเกิดนกกี่ไม่มีไม่มีไปเลยเพราะเหตุการเกิดคือกิเลสสิ้นหมดดับสิ้นไปได้เลย เพระาะว่าผู้ที่บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ก็สามารถทำให้ตัวเองตายแล้วก็สูงไปเลยแจ้งหน้าไปดีนะังไปไดุไหมดเลยแต่คือเป็นรอบจบของรอรหรันต์นว่าคนที่สัก็จะศึกษาไปอีก้องคนอื่นเขาจะมีเหตุปัญหาไม่เหมือนกัน <c oughs> <c oughs> อรหรันต์รูขข้ของตัวเองทำวองตัวเองจบสิน้นได้ ส่วนโพธิสัตว์นั้นออเข้าใจความเคยมีปัจจัยอะไรมีต่ไ้ช่วยกันอู่่เอีกงใดเยอะแยะเยอะได้มากที่สุดก็เป็นพระพุทธเจ้าสูงสุดแล้วไม่มีใครตามทันเรือนี้เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่คนฝึกได้ไม่มีใครเท่าไม่มีใครเทียบจะช่วยคนได้สูงสุดสรุปง่ายๆเลยคนที่จะช่วยคนนี้ สูงสุดไม่มีใครเทียบช่วยคนที่พ้นทุกข์แล้วก็รู้แจ้งรู้จริงว่าคือาศาสนาพุทธเนี่ยบรรลุสัรหรรแล้วจะอยู่ต่ออีกเป็นยาวนานไปอีกเท่าไรเท่าไรก็ได้ถ้าจะทนเพราะจริงคนเกิดมามันมีทุข์ต้นเกิดขก้นทุกงตันนั้นปั้งอยู่แล้วตุ้งต้น เระาะถ้าอยู่กพต้อตัทุกเพราะอาหารหันต์ไม่มีทุกข์แล้วในจิตในปกิณิกั์ทุกข์ไม่มีแต่สรีระขันเนี่ยร่างขันเนี่ยมันมีอะไรปวดขี้ปวดเยอะกับทุกข์ละต้องเจ็บต้องป่วยห้ามไม่ได้ไมันไม่ได้ปวดดียังไงอรหรันต์กติดโควิดได้ มันไม่ได้มันหน้าไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นมันต้องก็งงมีทุกร่างกายทุกจิตหมดแล้วแต่ทุกร่างกายถ้ายังมีร่างกายยังมีชีวิตชีวาทุกม,ม,มันก็ต้องมีแตีว่าทุกอีกหกอย่างส่วนทุกมรคนกายอีกสบี่อย่างเป็นอะไร ไม่มีเแต่คนที่ไม่ได้ศึกษาเนี่ยทุกทางสี่อย่างทงางจิตวิญญาณก็ไม่มีในทุกอันนี้นแน่นอน,นแมน้แต่พระพุทธเจ้าเคยชีวิตจะต้องทุกข์เน่ปวดเจ็บปวดพยายามที่ทุกข์อดกินันกัทุกขหรือว่าการจะต้องสแสวงหางานมาทำให้แก่ตนเองมันก็เป็นการทุกข์นะต้องพยายามแสวงหางานที่เหมาะที่สมแล้วก็ต้องเมื่อยจน <c oughs> ต้องพักต้องอะไรพวกนี้สิ่งมันเป็นความละเอียดแล้วที่ผู้ที่ทมีปฏ,ฏิภาณปัญญาก็จะรู้ร,ร,รายละเอียดแล้วนะเลยจะเลยถามพ่อท่านว่าจะเอาร้องเพลงอะไรอยากร้องเพลงอะไรจะช่วยจนะทำได้ไจะทำเองจะร้องตัวอะไรจะเอาทีนานเา่เป็นอะไรจะออกมเป็นอารามบ้านส่วนตัวเลยตึ้งอารามบ้านก็ทำเอง ขอเงตอบทั้งหมดเลยตอะเลยโอ้โหร้องร้องเพลงถ้าถ้ายังมีแรงทำก็ทำเลยทีเดียวเนอะไหวนะพูดต้องผู้ช่วยนะต้องต้องต้ดูเดี๋ยวนี้มันดิจิตอลไมันไม่เท่าไหร่ะเป็นอะไรเงี้ยครับส่งงานกันทางอ่าคุยออนไลน์ได้หมดอ่เดี๋ยวนี้มันสะดวกไม่ต้องอาศัยห้อง มัอยู่ที่ว่าอ่ามันสุริสายหมดเลยมันมัไม่มีอะไรรั่วซึมเลยเหมือนเม่ก่อนนี้เสียงเขาอมีเสียงคนอะไรหูตัวสร้างห้องสร้างขับอะไรล้านอย่างที่ทำนี่เลยทำอเอ่อเน้นนานแล้วปิดไปตนลกเลยเลื่อนพื้นเพื่อนใจจะมาช่วยผ่าทาสาวอินจิเนียร์จัดท่อเอเพระพี่ตอเ็นคอยู่ตอ ไม่ได้อยู่โลกแล้วเลยตรงใครอะไรก็เป็นอินเดียเป็นสวิตช์ใช่ออกนี่มันบอดี้มันถึงรอบมันแนบหมดแหละโตหมดแต่ว่าข้างในมันใช้ได้ตัวห้องมันซ้อนไปชั้นอะเพลงเพลงเรียกเรียกลูมอะไรมันได้ใช้ก็เรีว่าเลื่อนขึ้นมาแล้วถ้ามันมีเพลงก็ค่อยๆมานัดมาลองอะไรนะผม ตรงไหนแกร้องอะไรผมาณจจะลงมาบ้างนเี่ตอนน้านี้ทั้งเพลงไปสองชุดแล้วก็ให้เป็นของฝันสำหรับคนที่บริจาคให้รงพยีบายลมาเดดีก <c oughs> ็ในรอบสิบปีตอนที่นักสิงยังอยู่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบของบ้านของเมืองก็เลยคนบริจาคน้อยได้แค่สองล้านแค่ <c oughs> สองล้านสิบปีได้สองล้านในตอนที่ บ้านเงินด um ีข enfin in anyway> ึ้นก็หวังว่าจะมีคนโดยจักรนี่ถ้าทำก็จะให้สิทธได้กับโรงพยาบาลราชเทวงใหม่แต่ไม่ใช่เป็นขายนะเชิญชวนโดยจากรหนึ่งพันบาทขึ้นไปได้อะไรหนึ่งพันบาทขึ้นไปได้ถ้ากอกช่วยประชาชนเราเคยเป็นอะไรได้มีปัญหาอะไรแล้วก็จะมีวง วงประสานเสียงแบงกอกลูสเขาเขาก็จะมาทำเพลงพวกนี้ให้มันเป็นลักษณะเพลงประสานเสียงแบบที่ร้องในโบสถ์นะโดยที่อไม่มีเครื่องดนตรีแต่ใช้ปากคนเป็นอะคาเดล่าเขาก็จะมาดูว่าจะเอาคนเข้าไปอยู่ในห้องได้กี่คนคงต้องมีนักดนตรีไี่ถึงห้าคนห้าคนได้ได้ ห่องพอควายอ่ะมมีเพนสพแต่วันนี้เขาเขาทำงานเขาเยยมาด้วยนะคุณบอลกีพีอเขาทำมาสิบกว่าปีนี่ได้รางวัล่างประเทศนั้งนนเลยแต่คนไทยไม่มีใครรู้จักคนไทยลำล้างลูกถูกคุณตูนเนี่ยโหดังสนั่นเหมือนพ่องานเทียี้ก็ปีกบอลได้แล้ พีเกมีควาว่ามีใหญ่ที่เราเคยไปทำก่ีก่นและวกหวงว่าจะสุขภาพดีทำทำให้เสร็จก่อนที่จะตายแบบจะขอให้ยากหายด้วยก่คอ่าใช่ใช่แร้วโบนัสให้ทาน เราเป็นไหนเราอะจัดเลยจัดมาวันนั้นดูไม่ไม่ใช่อดีตเลย ก็มีคนว่ากันม่น่าจะอยู่หแปดทิศแปดิศต่อไเป็นโอท้าบคกะคุหมอวารายใช่ไหมอาจาพอกันนังซมอาจารย์แย่นึ่งอาจารยแย้นึ่งก็รู้เดียวกันนะตัวเราต้องแต่งเพลงแต่บานทีดีไปหนึงมีหนึ่งสองทีกอาจารย์เก็นมือเท่าไร Icana, สองสองสองเองครับเองแต่เขาช่วยเองเขาช่วยฮะให้ที่หมออ้าวแต่สวยจังเลยนอาเปันมีมีรวมรวมเนื้อเพลง ้่มเว่ามย่ี่ไหนแต่ว่าไม่แน่ใจคเันเราหเดี๋ยว่งางหาให้แล้วก็แล้วก็ไปฝากเพ่งไปนูเนไเดี๋ยวหาให้นะคะมีโนด้วยมีโนตด้วยดควไมีโนดีอะมีโนมีอมีค่ะ โอเคเดี๋ยวไงไปข้างบนขอให้ตอนนั้นสุขภาพดีขอบคุณขอบคุณมากค่า